สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม doors กันอีกครั้งนะผมเย้วู้ฮู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็ต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้ doors มีการอัปเดตครั้งใหญ่เข้ามานะผมทุกคนว้าว ก็อย่างที่เห็นครับผมพี่แค่มายืนโปสเตอร์ตรงนี้เฉยๆครับผม Tower Hero แต่ถ้าบอกว่าตอนนี้เกม doors มีการอัปเดตครั้งใหญ่จริงๆครับผมอัปเดตมาตอนห้าทุ่มตอนนี้พี่เล่นประมาณตีสามแล้วครับผมซึ่งอันนี้อัปเดตจาก Official เลยนะก็คือเจ้าของตัวเกมเป็นคนอัปเดตครับผมและการห่างหายจากเกมอัปเดตมาเป็นเวลาเนิ่นนานจัดครับผมก็นะผมมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าพี่ฮะทำไมไม่เล่น doors เลยฮะทำไมถึงไม่เล่น doors ทำไมถึงหายไปจาก doors ก็อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นครับผมว่าเฮ้ยเหตุผลอะไรนะผมคือ doors มันไม่มีการอัปเดตไม่มีอะไรที่มันท้าทายแล้วเนาะก็จะเห็นได้ว่าพี่หา challenge มาทำเองนะผมอย่างพวกนั่งย่อห้ามเข้าตู้ห้ามนั่งห้ามยืนอะไรวะหลายอย่างนะถอยลงถอยหลัง <laughs> คือหามาทำเองหมดครับผมแต่วันนี้มันสิ้นสุดแล้วฮะกับการทำ challenge ทุกคนจะได้หา challenge เองนะผมจากตัวเกมที่เขาอัปเดตมานะผมจะเป็นยังไงดูครับผมทุกคนทางมุมขวาล่างนะฮะจะเห็นนี่เป็นรูปคนคลิกเข้าไปครับผมทุกคนโรงแรมมีการอัปเดตแบบโคตรจะเยอะ โคตรจะเยอะครับผมทุกคนโอ้โหเป็นการอัปเดตที่แบบสุดๆเลยอะคือการที่เราจะวิ่งไปร้อยชั้นเราไม่ได้วิ่งแต่ร้อยชั้นอย่างเดียวแล้วนะตอนเนี้ยมันมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะมากมายครับผมอย่างเช่นโอ้โหครับผมนี่ก็คือการ random modify ก็คือมันจะสุ่มมันจะสุ่มหนึ่งตัวเลือกครับผมในการ modify แล้วสามารถเอาหลาย modify ได้นะอย่างเช่นเห็นไหมสามเอ้ย โอ้มันเอารวมกันไม่ได้ดีหว่า <laughs> เนี่ยเห็นไหมทุกคนดูตรงนี้ครับผมสี่ modify ก็คือเราอยากได้ห้องแบบไหนครับผมห้องแบบไหนที่เราต้องการครับผมจัดไปเต็มๆครับผมจะเอาเก้าหรือสิบ modify ก็ได้นะครับผมซึ่งยาวเยอะเลยครับผมปวดหัวแน่นอนนะแค่หนึ่ง modify ตูก็จะโอ้โหไม่ไหวแล้วโอ้โหเห็นไหมมียันโหมด super hard ครับผมโอ้โหคุณสามารถปลดล็อกได้นะผมถ้ามี achievement ก็สามารถสร้างห้องได้เลยเล่นกับเพื่อนได้สูงสุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองคนเลยนะผมทุกคนโอ้โหเยอะแยะมากมายครับผมคือต้องบอกว่ามันว้าวสำหรับพี่มากเลยนะสำหรับพี่คือโคตรของโคตรจะว้าวครับผมเพราะอะไรครับผมเราไม่ต้องมาหานั่งทำ challenge เองแล้วไงเราไม่ต้องการความโหดแบบไอ้นี่เราสามารถสุ่มได้เลยครับผมตัวเลือกนี้เห็นไหม random ครับผมตัวเลือกต่อไปครับผมจะเป็น Active Random Modify เอ้า อันนี้ใช่ปะอ๋ออันนี้เป็นสาม Random ครับผม นี่สาม Random Modify โอ้ คือมันจะสุ่มสามอันเลยในเนี้ยอะไรก็ได้ครับผมหรือว่าจะเป็นนี่ครับผม Light on ก็คือห้องจะไม่ค่อยมืดใช่ไหมอ่าหรือว่าจะเป็น Electrical Work อันนี้แนะนำคร่าวๆเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปเล่นให้ดูแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นไฟได้ผมก็จะ ดับเยอะหน่อยแล้วก็ไม่โหไม่แจ้งเตือนด้วยนะครับผมไม่แจ้งเตือน Entity ด้วย เฮ้ยประมาณว่ารัดวิ่งมาแล้วมันก็ไม่แจ้งเตือนอะไรอย่างนี้ปะ ใช่ไหมครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้จะห้องมืดครับผมโอ้โห เป็นไงอะ ประมาณนี้ครับผมทุกคนคร่าวๆเดี๋ยวพี่จะทำคลิปหน้าผมแต่ละไอ้นี่เลยแต่ละฟังก์ชันเลยนะผมในเนี้ยทุกอันครับผมย้ำว่าทุกอันเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเข้าไปแล้วมันมีอะไรใช่ไหมบางคนไม่ได้ปลดล็อก achievement หรือว่าเล่นไม่ผ่านจะไม่มีของพวกนี้ด้วยนะผมบางอย่างเนาะ อย่างเช่นนั้นเนี่ยเห็นไหมพี่ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกครับผมไม่รู้ว่ามันปลดล็อกยังไงนะ five star hotel hell อะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้ว่ามันปลดล็อกยังไงเดี๋ยวเราต้องไปลองดูก่อนครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยววันนี้ขอจัดนี่ครับผมเป็นแบบสุ่มไปหนึ่ง modify ครับผมเริ่มจากโอ้โหเลยนะผมทำการสร้างลิฟต์กดตรงนี้นะผมหนึ่ง player อาจจะให้เพื่อนเล่นก็ได้นะอย่างนี้นะอันนี้ก็จะได้เหรียญเป็นสิบนะผมดูจากข้างหลังได้เนาะเราจะได้เหรียญจากมัน มาดูกันครับผมทุกคนว่าวันนี้เราจะได้สุ่มอะไรครับผมหนึ่ง modify ลิฟต์ครับผม กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วทำไมมันหน่วงจังวะ โอ้โห โอ้โห maximum overdrive ครับผมโอ้โหนี่ไงขอลองเล่นโหมดไฟก่อนละกันครับผมพวกแบบโหมดสุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันจะเป็นกำหนดมาให้เองเนาะเดี๋ยวเรารอมาเล่นทีหลังเลยกันครับผมเอาแบบนี้เลยครับผม light on ครับผมโอ้โหเอาละครับผมทุกคนมามันนี้มันเป็นโหมด light on ใช่ไหมซึ่ง light on เนี่ยก็คือมันมีไฟทุกห้องครับผมเดี๋ยวพี่จะมานับละกันครับผมว่าเฮ้ยมันมีไฟกี่ห้องอะไรอย่างงี้เนาะเฮ้ยเราก็ไม่ควรใช้ไฟดิใช่ไหมมา โอเค ไปครับผม อันนี้เราเป็นโหมด light on นะผมเห็นไหมมันขึ้นว่า light on นะผมซึ่งเป็นไฟที่มันเปิดระหว่างตลอดเนาะเดี๋ยวเรามานับกันครับผมหนึ่งในหนึ่งร้อยห้องเนี่ยมันจะมีไฟสักกี่ห้องครับผมอ่าฮะนั่นแหละ นั่นแหละครับผมเราจะได้รู้ว่าโหมดนี้มีอะไรบ้าง ห้องที่หนึ่งครับผม โอเค รอบนี้หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ห้องที่สองครับผม คือมันเพิ่งอัปเดตเลยแล้วเราเข้ามาเล่นไงมันเลยกระตุกแปลกๆอ่ะไม่รู้หรือว่าสัญญาณเน็ตพี่ไม่ดีก็ไม่รู้ห้องที่สามครับผมห้องที่สี่ครับผมขณะนี้เป็นเวลาตีสามครึ่ง <laughs> ห้องที่ห้าครับผม เฮ้ยเรายังไม่เจอห้องมืดเอ้ยอันนี้มันเพิ่งกี่ห้องเองห้องที่หกครับผมเดี๋ยวพี่จะนับไปทีละห้องเลยแล้วกันนะผมถ้ามันแบบขึ้นหนึ่งห้องอย่างเงี้ยเราก็นับหนึ่งไปเลยห้องที่เจ็ดครับผม โอ้โหเจ้าอาย ห้องที่แปดครับผม ก็อย่างที่บอกครับผมเราควรจะรีวิวทีละห้องใช่ไหมห้องที่เก้าครับผม คือพี่จะไม่รีวิวสุ่มเนาะเดี๋ยวสุ่มอ่ะไอเห็นไหมมันจะมีโหมดสุ่มที่พี่บอกไปครับผมสุ่มหนึ่งอย่างถึงสามอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยมาทำดอสุ่มกันอีกทีเนาะเล่นกับทุกคนก็ได้ครับผมห้องที่สิบอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรายังไม่รู้เลยว่าแต่ละโหมดมันมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเราก็ไม่รู้ไงวิธีรับมือใช่ไหมเออแล้วการที่พี่มาทำครับผมแต่ละโหมดเนี่ยก็เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าในโหมดนั้นๆเนี่ยมันเป็นประมาณไหนครับผมประมาณไหนที่เขาเรียกว่าสว่างประมาณไหนที่เขาเรียกว่าดับไฟมืดถูกป่ะห้องที่สิบเอ็ดครับผมก็วิ่งไปบ่นไปดิปามี่จะหยุดทำไมวะ อยู่ดีๆมือก็แข็งเหรอสิบสองเราต้องหาของไปด้วยครับผมห้องที่สิบสามฮะเอ้าห้องที่สิบสามมืดหนึ่งห้องครับผม ไม่มีไฟเลยอะ เฮ้ยโอ้โหกว่าจะเจอกุญแจสว่างให้เห็นโอ้โหแล้วดูมาวางอยู่ข้างล่างแบบนี้ใครเขาจะไปเห็นโอ้โหเอ้ยโอ้โหเอ้ยหาในเกตตั้งนานเพื่อนโอ้โหห้องที่สิบสี่ เอาค้างอีกอะ ชูเวบ ชูเวบ อันนี้ไม่นับนะผมเพราะว่าเจ้ารัฐทำดับเนาะ ห้องที่สิบห้าครับผมยังหนึ่งห้องอยู่มันไม่ได้ลืมเล่นนะแต่มันลืมจริงครับผมต้องนับไปเรื่อยๆอะสิบหกครับผมนี่เราต้องนับห้องกลัวแบบว่าลืมจากเจ้าดุ๊บไม่พอยังต้องมานับอันนี้อีกครับผมถ้าเกิดนับผิดยังไงขออภัยด้วยครับผมเผื่อมีการนับผิดเกิดขึ้นนะเพราะว่ามันอาจจะมีอยู่แล้วเนาะมันหลงไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะนี่จะต้องนับเลขห้องไหนจะต้องบ่นบ่นไม่พอมันต้องใช้สมาธิสูงนะจริงๆในการเล่นเนี่ย ห้องที่สิบเจ็ดครับผมหนึ่งห้องโอเคชัวร์เห็นไหม ถ้าเรานับมาเราก็จะไม่โดนเจ้าดูปหลอกได้ครับผมเจ้าดูปคือประตูที่ผิดพลาดนะเผื่อใครเข้ามาเล่นใหม่ไม่ทราบครับผมห้องที่สิบแปดครับผม ห้องที่สิบเก้าเห็นไหมมันจะมีประตูหลอกอยู่ครับผมห้องที่ยี่สิบมา เพราะฉะนั้นระวังด้วย พี่จะถนัดอย่างนี้เลยครับผมเวลาเล่นไปพี่ก็จะนับไปเรื่อยของพี่อะห้องที่ยี่สิบเอ็ดครับผม เพื่อเป็นการแบบเตือนตัวเองด้วยครับผมการ modify modify ไปแค่หนึ่งก่อนครับผมเลือกเอาเลยฮะว่าใครอยากจะ modify แบบไหนครับผมตาม step ตามตัวเองที่อยากจะเล่นเลยครับผมอยากเล่นยากอยากเล่นง่ายจะ combo คู่ครับผมระหว่างมืดไหมไม่มืดหรือว่าจะเอาแบบผีหลอกหรือไม่หลอกก็ได้ <laughs> ผีออกเยอะไม่เยอะใช่ไหมยี่สิบสามครับผม นั่นแหละครับผมมัน combo กันได้ โห แล้วคือนี่อะไรนี่อะไรก่อนแต่เราก็ต้องไปหาพวกแบบไฟฉายไฟแช็กไฟแช็กไฟฉายก็ไม่มีเลยไงวะโอ้เจอเลยโหบนปุ๊บเจอปั๊บ เอาละครับผมห้องที่ยี่สิบสี่ครับผม ฟึบ ยังมืดแค่หนึ่งห้องอยู่นะผมอันนี้คือแบบมันเปิดไฟตลอดมันก็ดีนะ <laughs> น้อยมากครับผมห้องที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับผม ชูเวบ ตรงนี้เลย โอเค เฮ้ย อันนี้ห้องมืดใช่ไหมห้องที่ยี่สิบเจ็ดครับผมไม่ใช่เจ้ารัฐทำใช่ไหม ห้องที่ยี่สิบแปดครับผมสองห้องฮะไฟดับโอเคยี่สิบแปดห้องต่อสองยี่สิบเก้าครับผม ไม่ครับเหรอ อุ้ยตกใจ ไอ้เจ้าโอ้โหไอ้เจ้าบิตี้ทิโมตี้ <laughs> โอ้ตกใจจริงสะดุ้งเลยเมื่อกี้ห้องที่สามสิบยังไฟดับอยู่สองห้องครับผมโอ้โห โอ้โหติโมตี้เอ็งทำอะไรกับข้าเนี่ย ใจหายแวบเลยเมื่อกี้โอเคห้องที่สามสิบเอ็ดครับผม ชูแวบชูแวบ ห้องที่สามสิบสองครับผมมาแล้วล่ะเจ้าซีก มาเลย โอเค ไฟสว่างขนาดนี้ ข้าบอกเลยว่าวิ่งสบายบือข้าบอกเลยว่าวิ่งสบายบือจัดมาดิโอ้โหเอาละครับผมล็อกซ้ายปุ๊บโอ้โห โอ้โหสามสิบสี่ครับผม แวบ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 โอ้โหไฟกระพริบไฟกระพริบสามสิบห้าครับผม หมอบเข้าไปดิสไลด์ไปดิสามสิบหกครับผม โอ้โหวิ่งเฉียงวิ่งเฉียงสามสิบเจ็ดครับผมตอนนี้โอ้โหตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหเด้อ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 ไม่ได้มานานจำไม่ได้ไม่ได้มานานจำไม่ได้เด้อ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 สามสิบแปดครับผม สามสิบเก้าครับผมยังสองห้องอยู่นะฮะความมืดมิด มันทำไมไม่มีไฟฉายเลยวะ <laughs> ได้ไฟแช็กจะเอาไฟฉายไอ้นี่เฮ้ยเก็บเงินไปไปซื้อเจ้าเจฟก็ได้สี่สิบครับผมไอ้โอ้โหมีสามละสี่สิบเอ็ดครับผม ชวบชวบ สี่สิบเอ็ดแล้วก็ต้องสี่สิบสองโอ้โหอันนี้ไม่ใช่ห้องหลอกครับผมสี่สิบสอง มาแน่ มาแน่ เฮ้ยโอ้โหมาเป็นหน้าเลย <laughs> มันมาเป็นหน้าเลยเมื่อกี้ ห้องที่สี่สิบสามครับผมโอ้โห สี่สิบสี่ ยังสองห้องอยู่ใช่ไหม เอาเฮ้ยนับไปนับมาลืมสี่สิบห้าครับผม สี่สิบห้าไฟดับสามห้องแล้วครับผมโอ้โห สี่สิบหก สี่สิบหกไฟดับสี่ห้อง เฮ้ยนี่เองหลอกสี่สิบเจ็ดอยู่ดีๆก็มาแบบรัวๆอ๋อแสดงว่ามันน้อยไปครับผมมันจะไม่ถูกหลักเกมดอครับผมสี่สิบแปด คืออันเนี้ยมันเป็น add-on ที่เข้ามาครับผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นการ modify ที่เข้ามาซึ่งถ้าเกิดเราเล่นแบบปกติเนี่ยมันไม่มีทางสว่างขนาดนี้ครับผม จริงๆพี่คิดว่ามันจะไม่น่าจะสว่างบ่อยขนาดนี้นะอันนี้คือแบบสี่ห้องต่อห้าสิบ โอ้โหเปอร์เซ็นต์ถือว่าน้อยมากครับผมถือว่าน้อยมากเลยมาห้องที่ห้าสิบครับผม Let's go มาแล้วครับผมตอนนี้ ชูเวฟ สี่ห้องใช่ไหมเดี๋ยวลืม ต้องฟังเสียงด้วย ยังอยู่ที่สี่ห้องนะผม มีเสียง มันทำอะไรวะน่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มันทำอะไรวะ เฮ้ย อะไรของมันวะ มันบั๊กเหรอ บั๊กอีกแล้วเหรอ ชเวบ มาแน่ เจ็ด เจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าสามห้าอุ้ยขาดอีกเล่มหนึ่งเจ็ดเก้าสามห้า เจ็ด เก้าสามห้า โหยลืมจะลืมแล้วว่าไอ้นี่ความมืดเอ้ยโอ้โหไม่ใช่ดิใช่ไหม สี่เหลี่ยม อยู่ไหนวะ หนึ่ง ชูแวบเรียบร้อยครับผม โอเคห้องที่ห้าสิบสองจะอยู่ที่สี่ห้องครับผมความมืดสวัสดีบ๊อบเจฟกอบบินโอเคโอ้โหเราได้หลายอย่างเลยครับผมนี่ไม้กางเขน ไม้กางเขนคู่ใจครับผมบวกไปกะนี่เป็นไงเราเดี๋ยวเราให้ทิปนายเราให้ทิปนายเลยไม่ได้เจอกันนานนะเจ้าเจฟ โอเค เต็มป่องยังอะเต็มป่องแล้วนะเพื่อนอย่าเอาผีออกมาบ่อยนะหวัดดีหวัดดีไปแล้วไปก่อน <laughs> ห้าสิบสาม <laughs> ไม่ได้เจอกันนานอย่าเอาผีมาบ่อยนะเออห้าสิบสี่ เอาละครับผมห้าสิบห้าหุ้ยเจอกระพริบดิ มืดละ มืดละห้าสิบหกครับผม มาไหม ห้าสิบเจ็ด ฝนตกเหรอ ห้าสิบแปด กี่ห้องวะเนี่ยสี่ใช่ไหม ห้าสิบเก้าสี่ห้อง เฮ้ยแต่เหมือนมันมืดมาแล้วนะตอนแรกอะ หกสิบสี่ห้องใช่ปะวะถ้านับผิดบอกเลยขออภัยอันนี้ไม่เกี่ยวครับผมห้องนี้มันเป็นอยู่แล้วเนาะมันเป็นห้องลับหกสิบเอ็ดโอเคห้าห้องครับผม อันนี้ก็จริงๆมันก็เป็นห้องที่มันต้องมืดอยู่แล้วครับผมแต่เรานับไปเลยห้องเนี้ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันเป็นทางผ่านพอดีฮะ แต่ห้องเมื่อกี้มันสลัวเฉยๆไง โอ้ยเจอเร็วโอ้ยวันนี้เจอเร็ว เจอเร็วครับผมโอเคอยู่ที่ห้าห้องนะฮะ ถ้านับผิดหรืออะไรก็บอกกันได้ครับผมคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมเพื่อนๆ หกสิบสองอยู่ที่ห้าห้องครับผม มา มันมาแล้ว เจ้าแวบ โอเค หกห้องครับผมหกสิบสามอยู่ที่หกห้องฮะ เฮ้ยถือว่าไปไกลแล้วนะเราอะ ชูเวฟ หกสิบสี่อยู่ที่หกห้องครับผม ก็ยังถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่อะผมก็ยังถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ฮะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์หกสิบนะก็ประมาณโอ้โหหารเลยครับผมหกสิบห้าครับผม ถือว่ามันหารออกไปเยอะนะผมถูกปะ นี่มันหกสิบกว่าห้องแล้วนะยังแค่หกครับผม เออเต็มครับผม เอาละคราวนี้เรามีพลังที่สุดจะแข็งแกร่งนี่ <laughs> พลังจากพลังใบชาหกสิบหก เอาละหกสิบหก หกสิบเจ็ดครับผมไม้กระเขียนนี้แอมบูทโดนแน่บอกเลยเกิดบั๊กแล้วแบบเปิดเก๊ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ครับผมยืนโลแบบโอ้โหขามันแบบฟรีเลยอะขาเหมือน moonwalk อะหกสิบแปดที่หกห้องครับผมหกสิบเก้าอยู่ที่หกห้อง เฮ้ย โอ้โห มีทิ้งดีเลยเหรอ เจ็ดสิบอยู่ที่หกห้องครับผม เจ็ดสิบเอ็ดอยู่ที่หกห้องครับผมต้องนับแล้วนะ ต้องนับแล้วครับผมเดี๋ยวลืม เจ็ดสิบสองอยู่ที่เจ็ดห้องครับผม ไปเจ็ดแล้วนะฮะ เจ็ดสิบสามอยู่ที่เจ็ดห้องครับผมเฮ้ย เปอร์เซ็นต์ก็คือสิบ สิบชั้นได้สิบห้องครับผมมันจะออกมาประมาณหนึ่งห้องห้องความมืดเนี่ยเอาละครับผมแล้วเรามาวิ่งหนีซีกันอีกแล้วครับผม คือถ้าตุยก็ไม่ได้นับต่อใช่ไหม ถ้าตุยก็ขี้เกียจเล่นแล้วนะ <laughs> เออว่ะเจ็ดสิบห้า เราจะได้ไปแบบโหมดอื่นบ้างไงเจ็ดสิบหกเราจะมาตามโหมดเดิมมันก็ยังไงอยู่เจ็ดสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นปามี่เองต้องให้ผ่าน เองอย่าตุยเจ็ดสิบแปดตอนนี้มันไม่บั๊กแล้วอย่าตุยเถอะเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าอยู่ที่เจ็ดห้องครับผม เอาละฮะห้องต่อไปจะเป็นไอ้นี่เลยหรือเปล่าครับผมเพราะว่ามันถึงการที่ห้องแปดสิบห้องแปดสิบนะผมนับอยู่ที่เจ็ดห้องเท่านั้นครับผมโอ้โห ห้องแห่งความมืดถือว่าน้อยจะจัดครับผม เปิดเลนไปแล้วผมเกินไปหนึ่งแล้วนะฮะเพราะว่าปกติสิบห้องต่อหนึ่งห้องใช่ไหมแปดสิบเอ็ดครับผม แปดสิบสอง แอมบูธแปดสิบสาม มาสิ โดนแน่แปดสิบสี่ แปดสิบสี่อยู่ที่เจ็ดห้อง มา มา เรารอนายมานานแล้วอ่ะ เรียบร้อยหวัดดีเจ้าแอมบูธไม่ได้เจอกันนานนะเราวือ วู้ฮู้ ลงหลุมไปซะ ลงหลุมไปซะไม่ได้เจอกันนานจริงๆมาแอบตรงนี้ได้ครับผมแล้วไม่ต้องกระโดดเข้าตู้เล่นเลยนะอยู่ตรงเนี้ยสบายครับผมมันวิ่งผ่านไปผ่านมา <laughs> แปดสิบหก แต่เราโหลดเอาไม้กางเขนมันใช้กับมันเลยไงคิดถึงแปดสิบเจ็ดครับผมแปดสิบเจ็ดอยู่ที่แปดห้องนะผม แปดสิบแปดถ้าเลยไปตรงที่มันเป็นสวนไอ้นี่แล้วอะแห่งความมืดอะไม่นับแล้วนะผมแปดสิบเก้าอยู่ที่แปดห้องครับผมเพราะว่ายังไงมันก็มืดทุกห้องครับผมตรงนั้นอะถูกป่ะเออเราไม่นับต่อเลยครับผม พอแล้วถ้าพี่ตุยตรงนั้นก็คือตุยไปเลย <laughs> ไม่ไปต่อแล้วด้วยนะ มา เก้าสิบครับผม นี่ไงตรงนี้แหละ เก้าสิบเอ็ด เสียดายอ่ะไม่มีไฟฉาย มาไหม เฮ้ย เฮ้ย จนถึงชั้นร้อยมีแค่ แปดห้องนะผม ตอนนี้นับได้แปดห้องเนาะ โอเคเพราะว่าอันนี้ไม่นับแล้วครับผม ใช้ความเงียบเก้าที ฟึบ มาไหม มาว่ะโหมันฟังยากจริงๆครับผมตรงเนี้ย เดี๋ยวมีซ้อนสอง เก้าสิบห้า ถ้าเหยียบหนามคือจบเลยนะ เก้าสิบหก เรียบร้อยตู ห้องร้อยจะเอาไหนโอ้โหจะใช้ไฟไหนเก้าสิบเจ็ด มาแน่ นั่นไง มันฟังยากครับผม อย่าเหยียบหนามก็พอ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เรียบร้อย หนึ่งร้อย โอเคครับผมก็สรุปได้นะครับผมหนึ่งร้อยอยู่ที่แปดห้องครับผมโอ้โหถือว่าน้อยน้อยไหมเหรอ เพราะว่าบางทีเล่นแบบถ้าเกิดจริงๆแล้วมันจะเป็นแบบสุ่มนะผม original อะเนาะคือแบบถ้าเกิดเราไม่ได้แบบสร้างห้องขึ้นมาเองอะมันเป็นแบบสุ่มนะผม คืออย่างนี้ถือว่าน้อยไหมอะเหรอถือว่าน้อยอะผมเพราะว่าบางทีมันอาจจะสุ่มให้เยอะกว่านี้ไม่มีทางสุ่มแค่แปดห้องครับผมจากที่สถิติที่เล่นมานะจนถึงชั้นร้อยอาจจะไม่มันต้องเยอะกว่านั้นน่ะยังไงมันก็สิบห้องขึ้นไปครับผมโอ้โหแล้ว Figure ไล่ตุละ ตุยแล้วตุตุยแล้วไฟก็ไม่มี แล้วเทียนมันใช้อะไรได้ก่อน เทียนใช้อะไรได้ก่อน เอาละฮะเทียนก็ไม่มี ไฟก็ไม่มีมีเทียนแต่ใช้ไม่ได้ ชวบ ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ไอ้ Figure มัน bug อยู่เนี่ย เอ้า แล้วเองมา bug อะไรของเองเนี่ยโอ้โห ออกมา ตูไปละ ชเวบ โหมืดว่ะ อันนี้ต้องเงียบฟังเสียงนะผม เฮ้ยอยู่ไหนวะ นี่ไง ชูเวบ มันมาจากทางไหนวะ คือไม่ได้ใส่หูฟังไง เงียบกิ๊บ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง มาทางไหนวะ ข้างล่างน่าจะหมดแล้วมั้ง แค่หน้าจ๋านะ โหขอให้ข้างบนมีอยู่สามเถอะ ชเวบ อีกสอง อีกหนึ่งเรียบร้อย โอ้โห รอดตุยแล้วตู <laughs> โอ้เหนื่อยเลยครับผม อ่ะจริงๆกลับมาเล่นร้อยชั้นน่ะจริงๆเกมดอมันเล่นนานนะร้อยชั้นน่ะเออก็นั่นแหละครับผมมันมันต้องร้อยชั้นไง มันก็เลยนานหน่อยเอาละฟิกเกอร์ไปสู่หวันก่อนชั่วคราว โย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  โอเค มาครับผมเปิดโหมด หก หกสาม อะไรต่อเจ็ด เจ็ดอะไรต่อเก้า easy ครับผม ผ่านไปหนึ่ง เอาละฮะแปด สามเจ็ด หก โอเคผ่านไปสอง easy ครับผม โอ้โห นี่ตูรนอะไรของตูเนี่ยอะไรของตูเนี่ยโอ้โห จุดเทียนเลยจุดเทียนเลยจังหวะนี้มันต้องจุดเทียนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว มาดิมาดิฟิกเกอร์มาดิ ชวบ โอ้โหมันเกือบเข้ามาเมื่อกี้อ่ะมันเกือบเข้ามาเลยครับผมโอ้โหโหดเกิน ฟิกเกอร์เองโหดเกินเอาเทียนจะไหม้ขาไว้ปามี่ <laughs> ตึงตึงโปรดติดตามตอนต่อไปอ่ะเอา <laughs> ไฟเทียนหมด <laughs> ถือลงลิฟต์จนไฟเทียนหมดเลยเหรอก็โอเควันนี้ก็จบไปในโหมด Lights On นะผมโอ้เย่ โอ้โห ต้องบอกว่าเนี่ยมันมีการหักออกนะผมลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงพวกเงินอะไรอย่างนี้ครับผมเพราะว่าเราเอาแบบสบายเกิน Lights On เนี่ยสีเขียวก็คือมันสบายเกินครับผมจากที่เราดูครับผมหนึ่งร้อยห้องนับถึงประมาณห้องที่แบบถ้าไม่ใช่ไอ้ตรงสวนน่ะอันนั้นมันมืดอยู่แล้วครับผมประมาณเก้าสิบห้องเนี่ยเฉลี่ยห้องละหนึ่งเท่านั้นครับผมก็คือไฟดับไปแปดห้องครับผมมีไฟดับแค่แปดห้องทั้งหมดชั้นร้อยแล้วก็การเล่นอะไรเหมือนปกติเลยเนาะเพราะว่าเราเอา modify มาแค่หนึ่งครับผมและต่อไปครับผมพี่ก็จะไล่ทีละโหมดเลยเพื่อดูความแตกต่างนะผมแต่ละโหมดเป็นยังไงแล้วเราค่อยผสมกันอีกทีครับผมยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม